แม้ว่าประเทศไทยจะเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลรายใหญ่ของโลก แต่สำหรับการปลูกอ้อยนั้น เรากลับมีผลผลิตอ้อยเฉลี่ยไม่ถึง 10 ตันต่อไร่ ขณะที่ค่าความหวานอยู่ที่ประมาณ 11 CCS ซึ่งค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับประเทศผู้ผลิตอ้อยรายอื่นๆ หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ส่งผลต่อคุณภาพและปริมาณของอ้อยที่ปลูกในประเทศไทย คือปัญหาเรื่องน้ำ ตั้งแต่การจัดหาน้ำ ซึ่งแปลงอ้อยเกือบทั่วประเทศต้องอาศัยน้ำธรรมชาติ ทั้งน้ำฝน น้ำบนดิน และน้ำใต้ดิน รวมไปจนถึงการใช้น้ำให้คุ้มค่า และมีประสิทธิภาพมากที่สุด สารคดีชุดการจัดการน้ำในไร่อ้อยที่จัดทำขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนี้ เป็นการนำเสนอ 9 วิธีจัดการน้ำในไร่อ้อยที่มีการนำไปใช้จริง ทั้งการจัดหาน้ำ การใช้น้ำ และการปรับสภาพดิน เพื่อเป็นแนวทางและเป็นตัวอย่างกับชาวไร่อ้อยนำไปปรับประยุกต์ ดัดแปลง และปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมกับตนเอง การขุดสระวิธีนี้เหมาะสมอย่างยิ่งกับพื้นที่ปลูกอ้อยที่มีไม่มากจนเกินไป และมีปริมาณน้ำฝนมากพอที่จะเก็บกักไว้ ซึ่งแม้จะเป็นวิธีง่ายๆที่หลายคนรู้กันอยู่แล้ว แต่ในความเป็นจริงก่อนจะขุดสระจะต้องพิจารณาถึงความคุ้มค่าและความเหมาะสมด้วยเช่นกัน เช่น ต้องการปริมาณน้ำเท่าไหร่ จะสร้างสระที่จุดไหน รูปแบบจะเป็นอย่างไร เครื่องสูบน้ำหรือระบบส่งน้ำจะใช้แบบใด ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในงบประมาณที่ตั้งไว้ และเมื่อใช้แล้วสามารถคุ้มทุนได้จริง สำหรับพื้นที่ซึ่งมีปริมาณฝนตกค่อนข้างน้อย การเจาะบ่อบาดาลอาจเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่า หรืออาจใช้การเจาะบ่อเพื่อเสริมกับสระน้ำที่มีอยู่ แต่ก็ต้องแน่ใจว่าพื้นที่แห่งนั้นมีน้ำใต้ดินในปริมาณที่มากพอซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากแผนที่น้ำใต้ดิน ดังนั้นเมื่อเราใช้เครื่อง GPS หาพิกัดของไร่อ้อย นำไปทาบบนแผนที่น้ำใต้ดิน หรือใส่ค่าลงไปในโปรแกรมที่พัฒนาขึ้น โดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ก็จะทราบได้ทันทีว่า ไร่อ้อยแห่งนั้นมีน้ำใต้ดินเท่าไหร่ สามารถเจาะบ่อน้ำบาดาลได้หรือไม่ ส่วนแนวทางในการกำหนดจุดที่จะขุดก็จะคล้ายกับการขุดสระ คือเน้นความสะดวกในการใช้งานจริงเป็นสำคัญ ทั้งการขุดสระและการเจาะบ่อน้ำบาดาล เป็นรูปแบบที่นิยมใช้กับพื้นที่ปลูกอ้อยนอกเขตชลประทาน แต่สำหรับพื้นที่ปลูกอ้อยที่อยู่ใกล้กับแหล่งชลประทาน แต่ระบบส่งน้ำยังมาไม่ถึง ก็อาจใช้วิธีที่เรียกว่า การต่อยอดคลองส่งน้ำ เช่น แปลงอ้อยแห่งนี้ ในระบบดังกล่าว บริษัทรวมเกษตรกรอุตสาหกรรมจำกัด ได้สนับสนุนเงินกู้และประสานงานกับผู้รับเหมา ในการดำเนินการขุดคลองส่งน้ำต่อจากคลองชลประทาน มายังแปลงอ้อยของชาวไร่ที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งแม้จะมีต้นทุนการก่อสร้างค่อนข้างสูง แต่ก็สามารถดำเนินการได้ในพื้นที่ ซึ่งชาวไร่และโรงงานมีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เมื่อเราทราบวิธีการจัดหาน้ำเข้าสู่ไร่อ้อยแล้ว การใช้น้ำเหล่านั้นให้มีประสิทธิภาพสูงสุด คุ้มค่าที่สุด ถือเป็นสิ่งที่มิอาจมองข้ามได้ ซึ่งวิธีการที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในขณะนี้ คือ ระบบน้ำหยด ระบบน้ำหยดที่เห็นอยู่นี้ เป็นระบบน้ำหยดใต้ดินที่ทันสมัย ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยเมื่อถึงช่วงเวลาที่ตั้งไว้ ระบบจะสั่งการให้มีการส่งน้ำและปุ๋ยที่ผสมแล้วไปตามท่อหลัก ผ่านท่อแยกและท่อย่อยเข้าสู่แปลงอ้อยแต่ละแถว และน้ำจะซึมผ่านรูของท่อใต้ดินเฉพาะจุดที่ปลูกอ้อย โดยระบบจะเป็นตัวควบคุมปริมาณและระยะเวลาที่ส่งน้ำโดยอัตโนมัติ เพื่อให้พืชได้รับน้ำอย่างเพียงพอและใช้น้ำอย่างคุ้มค่าที่สุด เนื่องจากระบบดังกล่าวต้องลงทุนสูง เพราะฉะนั้นระบบน้ำหยดใต้ดินแบบนี้จะเหมาะกับแปลงปลูกอ้อยขนาด 100 ไร่ขึ้นไป และมีระบบการจัดการในไร่ที่ค่อนข้างดี เพื่อให้ได้ผลผลิตต่อไร่สูง คุ้มค่าการลงทุน ระบบน้ำหยดแบบต่อมา มีลักษณะเหมือนกับระบบน้ำหยดใต้ดิน เพียงแต่ระบบท่อจะถูกวางอยู่เหนือดิน เรียกว่า ระบบน้ำหยดบนดิน เนื่องจากไม่ต้องขุดและกลบท่อส่งน้ำ ทำให้ระบบนี้ใช้เงินลงทุนน้อยลง และข้อดีอีกประการหนึ่งคือ การดูแลสามารถทำได้ด้วยตาเปล่า ไม่ยุ่งยากเหมือนระบบน้ำหยดใต้ดิน แต่ก็มีเรื่องที่ต้องระวังอยู่หลายประการ เช่น การเกิดตะไคร่น้ำในท่อที่อาจไปอุดตันการส่งน้ำ หรือความเสียหายจากการถูกหนูกัดที่เกิดขึ้นง่ายกว่า แต่ด้วยต้นทุนการติดตั้ง และต้นทุนการดูแลรักษาที่ค่อนข้างยุ่งยาก ต้องอาศัยความเข้าใจจากผู้ปฏิบัติอยู่พอสมควร ทำให้การนำไปใช้อาจเหมาะสมกับชาวไร่อ้อยที่มีความพร้อมเท่านั้น ด้วยข้อจำกัดเหล่านี้ นักวิชาการจากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเขต 2 กำแพงเพชร จึงได้พัฒนาระบบน้ำหยดบนดินชนิดเคลื่อนที่ได้ ซึ่งอาจใช้เป็นคำตอบใหม่ของการใช้ระบบน้ำหยดในเมืองไทย นอกจากต้นทุนที่ต่ำกว่า และสามารถป้องกันการกัดของหนู และการเกิดตะไคร่น้ำได้ดีกว่า เพราะไม่มีการวางสายทิ้งไว้ในไร่แล้ว คุณสมบัติในการสามารถเคลื่อนที่ได้ ใช้แรงงานไม่กี่คนในการติดตั้งและถอดเก็บ ทำให้ระบบน้ำหยดหนึ่งชุด จะสามารถรองรับความต้องการใช้ของชาวไร่อ้อยในพื้นที่เดียวกันได้หลายรายพร้อมกัน จึงถือเป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำให้ปัจจุบันผู้ประกอบการหลายรายลงทุนทำระบบน้ำหยดบนดินชนิดนี้ ออกให้บริการกับชาวไร่อ้อยในพื้นที่ของตนเองแล้ว ในการทำให้ไร่อ้อยมีน้ำสำหรับต้นอ้อยอย่างเพียงพอ นอกเหนือจากเทคโนโลยีในการหาน้ำให้กับไร่อ้อย และระบบการจัดการให้เกิดการใช้น้ำอย่างคุ้มค่าแล้ว เรื่องของดินเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ณ ไร่เทียมพืชผล จังหวัดอุดรธานี ของดร.สุภาพเอื้อวงกูล เป็นตัวอย่างที่ดีของการนำความรู้มาจัดการกับดิน ด้วยรูปแบบและวิธีการที่หลากหลาย วิธีการแรกคือ การเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน ด้วยการไถกลบซากพืชซากสัตว์ลงไปในดิน สำหรับไร่อ้อยแห่งนี้ มีการใช้เครื่องรื้อตอที่จะทำการฝังกลบใบอ้อย ให้กลับไปเป็นอินทรีย์วัตถุให้อ้อยรุ่นต่อไป ซึ่งนอกจากช่วยให้ดินร่วนซุยขึ้นแล้ว ยังช่วยให้เนื้อดินมีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำดีขึ้นด้วย การปรับสภาพดินอีกวิธีหนึ่ง คือการไถพรวน ซึ่งไร่อ้อยแห่งนี้มีการนำเครื่องจักรกลมาไถพรวนแทนการใช้วัวควาย ทำให้สามารถไถพรวนได้ลึกและสม่ำเสมอขึ้น ส่งผลให้เนื้อดินเหมาะกับการปลูกพืชมากกว่าวิธีการเดิม สำหรับพื้นที่ลาดเอียง ซึ่งน้ำฝนจะไหลบ่าไปตามพื้นอย่างรวดเร็ว แทนที่จะซึมลงไปในดินนั้น การทำแนวร่องถือเป็นเทคนิคที่ถูกนำมาใช้อย่างได้ผล เพราะร่องตามแนวระดับที่สร้างขึ้น จะช่วยชะลอความเร็วของน้ำบนดิน ทำให้น้ำซึมลงไปใต้ดินได้มากขึ้น นอกเหนือจากการทำให้ดินอุ้มน้ำให้ได้มากขึ้นแล้ว การเพิ่มพื้นที่เก็บน้ำในดิน ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง ซึ่งดร.สุภาพใช้สิ่งที่เรียกว่า การระเบิดชั้นดินดาน โดยการใช้รถไถลากเครื่องทำลายชั้นดินดานไปในแปลงอ้อย เพื่อทำลายแผ่นชั้นดินดานที่เป็นตัวกั้นน้ำไม่ให้ซึมผ่านลงไปในดินส่วนล่าง ทำให้น้ำสามารถซึมลงดินได้ลึกขึ้น อันเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำในดินได้อีกทางหนึ่ง หลังจากเก็บน้ำไว้ได้แล้ว การป้องกันหรือการลดการระเหยของน้ำก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นณไร่แห่งนี้ ด้วยแนวคิดที่ว่าทำอย่างไรจะทำให้มีช่องว่างของอากาศที่ผิวดินให้น้อยที่สุด ซึ่งทุกครั้งหลังจากฝนตก จะมีการบดหน้าดิน เพื่อทำลายท่ออากาศเล็กๆที่เกิดขึ้นในเนื้อดินด้านบน อันเป็นการลดโอกาสที่น้ำจะซึมกลับขึ้นมาตามท่อ และระเหยออกไปในภายหลัง ทั้งหมดนี้คือวิธีการต่างๆที่ผ่านการทดลองและมีการนำมาปฏิบัติจริงในประเทศไทยแล้ว และคงเป็นสิ่งที่ชาวไร่อ้อยแต่ละรายต้องนำไปศึกษาในรายละเอียดให้ลึกซึ้ง เพื่อที่จะสามารถเลือกรูปแบบที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของตนเอง โดยหากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายในภูมิภาคของท่าน หรือติดต่อโดยตรงที่สำนักพัฒนาวัตถุดิบ สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย